สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะป้าหน่อยมีคลิปของปลาทองมาฝากนะคะ ปลาทองเนี่ยเป็นปลาเจ้าเสน่ห์เลยนะคะ มันเนี่ยทำให้เราหลงรักมันโดยที่เราไม่รู้ตัว ความน่ารักของเขาก็อยู่ตรงที่หางของเขานะคะ เหมือนผู้หญิงที่ใส่กระโปรงบาน แล้วก็ใส่ก้นไปมาไปมานะคะ น่ารักมาก หลังจากที่เราได้เลี้ยงปลาคาร์ฟมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาตกหลุมรักปลาทองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะซื้อเขามาเลี้ยงนะคะ เราก็จะต้องเลือกซื้อปลาทองให้เป็นก่อนค่ะ การเลือกซื้อปลาทองเริ่มแรกนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อปลาทองที่ราคาแพงนะคะ ป้าหน่อยไปศึกษามาแล้วนะคะ ว่ามือใหม่อย่างเราเนี่ยจะต้องเลือกซื้อปลาทองในลักษณะยังไง ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องเลือกปลาทองที่มีลักษณะที่ดีค่ะ อย่างเช่นเน้นความสมบูรณ์แข็งแรงเป็นหลักก่อนนะคะ ควรเลือกปลาที่ว่ายน้ำตลอดเวลา การว่ายน้ำจะต้องเป็นปกติไม่หัวทิ่ม หรือว่าตัวเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะ เลือกปลาที่ตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่ม
แต่ไม่ใช่หอยักษ์
ปลาจะต้องมีสีเข้ม เกล็ดจะต้องเป็นมันวาว มีความสมดุลทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา ปลาที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครีบและหางจะต้องเบ่งบานตลอดเวลา หลักใหญ่ๆของเขาก็มีเท่านี้นะคะ ส่วนตอนจะซื้อนะคะ เวลาเราเลือกปลาเราก็อย่าไปเลือกปลาที่ซึมหรือป่วยนะคะ เราต้องเลือกปลาที่สดใสแข็งแรงร่าเริง เนื้อตัวสะอาดไม่มีจุดดำแล้วก็ไม่มีสีคล้ำค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้น้องปลาทองที่สมบูรณ์แข็งแรงสวยๆมาอยู่ในตู้ของเราแล้วนะคะ เรามาพูดถึงด้านฮวงจุ้ยบ้างนะคะ บ้านไหนนะที่เลี้ยงปลาทองอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเปรียบเสมือนว่ามีทองอยู่ในบ้าน แล้วก็จะนำความร่มเย็นโชคลาภอำนาจแล้วก็บารมีมาให้แก่ผู้ที่เลี้ยงเขานะคะ ร้านปลาทองที่ขายในจตุจักรนะคะ มีเยอะมากแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็สามารถจะเข้ามาเลือกซื้อได้นะคะ ที่นี่เปิดทุกวันนะคะ เปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาถึง ห้าโมงเย็นค่ะ
เปล่า
นี่ตัวละสองพัน หอยักษ์
อ๋อ อันนี้คือมันมันโตแล้วที่เขาขุนให้แล้วไง ไม่ต้องไปเลี้ยงใหม่
ก็โตได้อีก
ไปเลี้ยงบ่อหรือไปเลี้ยงตู้ครับเนี่ย
เลี้ยงบ่อ
บ่อ
อ๋อถ้าเลี้ยงบ่อใหญ่กว่านี้อีก
แต่ว่าประเด็นคือมันมันอยู่กับปลาคาร์ฟได้ไหมครับ ไม่ควรไม่ควร
ไม่ได้ ไม่ควรปลาคาร์ฟอาจจะไปรบกวนหางมัน ถ้าอยากเลี้ยงปลาคาร์ฟที่ต้องเลี้ยงแบบออเรนเอ่อปลาทองหางสั้นๆอย่างเช่น
อืม
อย่างนี้
อืม
ถึงจะสู้กับเขาได้หรือริวกิ้น
มแต่เรวกินมันไม่ใหญ่ใช่ไหม
ริวกินก็ไซส์จะไม่ใหญ่มากส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ สามสี่ นิ้ว
แล้วอย่างนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้เรียกฮอลันดาเหมือนกัน
สวยเนาะ
ครับอันนี้เป็นดำหัวแดงคือพอพอฮอลันดาทั้งหมดเนี่ยเขาก็เรียกย่อยไปว่านี่เรียกอาปาเช่ คือมันเหมือนทรงโมฮอคของอาปาเช่
อ่า ครับ
เรียกแพนด้า
อืมสวยนะเป็นได้
เรียก เอ่อ red head เอ่อ red cap black body ก็คือหัวแดงดำหัวแดง
แต่พวกนี้ rate จะแพงกว่าพวกนี้ใช่ไหมเนี่ย
เรียกสามสี เอ่อพวกนี้ผมก็ปล่อยอยู่ตัวประมาณสองพัน
เท่ากันเนาะ
ได้มีตัวนี้แพงสุด
ดูจากอะไร
ตัวนี้ใส่เลือดดี มันเหมือนปลาคาร์ฟแบบฟาร์มญี่ปุ่นก็แพงหน่อย
อ๋อ
เปรียบเทียบอย่างนี้เฮียเข้าใจมากว่าเฮียเลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่แล้ว
อืม ครับครับ
ครับไอ้นี่ใส่เลือดดีมาจากพ่อแม่พันธุ์ที่ดีจะโตฟาร์มใหญ่
อืม
แต่พวกนี้มาจากเอ่อฟาร์มทั่วไป ถ้าเทียบไปนี่ก็เป็นอะไรนะ ซาไก
อืมอืม
อ่าอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้อาจจะเป็นอิซ่า
อืม
แต่นี่ไทยทำนะฮะไทยทำหมดเลยครับ
เกรด ครับ
ไม่ไม่มี
แต่ถ้าเราไม่มองถึงที่มาที่ไปเราดูจากภาพรวมเป็นหลักเนี้ยอ่าแล้วเรารู้ตัวอื่นก็ดูก็ดูไม่แพ้กัน
ถ้าดูจากภาพที่ตัวครับ ครับเพียงแต่อย่างปลาคาร์ฟพี่ก็จะรู้ว่าพอเป็นฟาร์มดีๆพอมันยิ่งโตมันยิ่งสวยยิ่งโตยิ่งแพง
ครับ ทรงมันจะดีกว่า
หรือไม่พี่ก็ต้องเอาชุดนี้ไปเลี้ยง
อืม
ชุดนี้เรียกว่าฟาร์มโชกุน ฟาร์มโชกุนก็เป็นฟาร์มเบอร์หนึ่งของประเทศไทยเหมือนเหมือนซาไก่แล้วก็พี่ก็ไปขุนให้มันใหญ่นี่ไปเลี้ยงกับปลาคาร์ฟกัน
อืม
และโตมันก็จะไซส์อย่างนี้เลยใหญ่หกเจ็ดนิ้วอะไรครับ
ประเด็นคือผมอะยังไม่มีตู้แบบเฮีย ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องตู้แบบเนี้ยแบบตู้ย่อยนะ
ครับ